ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้สาวส่าสิพาพี่น้องมาเฮ็ด มาแปง เอิ้นว่ามาแปงเนาะ มาแปงจ่อมกุ้งค่ะพี่น้อง อันนี้จ่อมกุ้งเด้อ สาวส่าว่าสิเฮ็ดก่อนแล้วล่ะ ที่แรกน่ะ เนี่ยจ่อมกุ้ง ว่าสิแปงละ บัดเดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ สำหรับคนที่แปงบ่เป็นเนาะพี่น้อง จ่อมกุ้งเด้อเนี่ย เห็นบ่ ใส่แล้ว บัดนี้ ส่วนผสมของเฮานะคะ ที่สิแปงจ่อมกุ้งเนี่ย ก็สิมีตะไคร้ มะเขือ ถ้ามีมะเขือคืนแฮ่งดีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสาวส่าอยู่นี่มันหายากเนาะ แล้วก็บักพริกค่ะ ก็เลยได้ใส่บักเขือธรรมดา อันอ้อเนาะนี่บ่แม่นนะเด้ ใส่หลายแล้ว ปริมาณแล้วแต่เพื่อนๆมักเด้อพี่น้องเด้อ เราก็เบิ่งว่าปลาจ่อมเฮาเนี่ย จ่อมกุ้งเฮาน่ะมันน้อยมันหลายปานใดเนาะ แล้วก็กะปริมาณเอาบักเขือนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บักพริก ตะไคร้ ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ย ส่ำนี้ค่ะ เสร็จแล้วกะ ที่จริงจ่อมกุ้งเนี่ย เพิ่นก็ใส่ข้าวคั่วแล้ว แต่ว่าเฮาอยากเพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วใหม่ๆของเฮาอีกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ใส่ข้าวคั่วเฮาลงไปอีกค่ะ ข้าวคั่วใหม่ๆของเฮาเนี่ยมันก็สิหอมเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ แต่ว่าบ่ใส่หลายค่ะ ใส่จักช้อนหนึ่ง ใส่จักบ่วงหนึ่งก็พอ เพราะว่ามันเป็นข้าวคั่วอยู่แล้ว จากนั้นเพื่อนๆก็โคเลเลยค่ะ ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็แปงแล้วแล้วค่ะ จ่อมกุ้งนี่ก็รอให้มันส้มก่อนจักหน่อย จั่งค่อยแปงเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าถ้าพี่น้องเฮ็ดจ่อมแล้วจัก 3-4 มื้อจั่งซี้ก็เอามาแปงเลยค่ะ มันก็สิได้ โอ้ย หอมหลาย <laughs> น้ำลายแตกแล้วล่ะ ข้าวข้อยอยู่ไสวะ บ่พี่น้อง เป็นตากินบ่บัดเนี่ย เนี่ย มันสีก็เป็นสี โทรศัพท์สาวส่าบ่ได้ปรับกล้องบ่ หรือจั่งใด มันไม่ใช่สีแหล่ๆแบบนี้นะพี่น้อง เดี๋ยว ปรับยังไง สีมันบ่เป็นจั่งซี้เด้ กล้องสาวส่าก็เป็นจั่งซี้ เดี๋ยวเปิดไฟเบิ่งก่อนนะ ปรับจั่งใดล่ะบัดนี้ นี่ สีมันจะเป็นจั่งซี้เห็นบ่ สีมันจะออกแดงๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่แม่นแหล่ๆจั่งซี้เด้ โอ้ย กล้องอีหยังบุ แม่นอยากได้กล้องใหม่ เอานะค่ะ ส่ำนี้ก็แปงกันแล้ว โอ้ย ข้อยซิมคำก่อน จักคำพะนะ เอาเข้ามาสองปั้น พี่น้อง มา น้องเอ๋ย ลืมบอก อยู่เยอรมันเด้อพี่น้องเด้อ สาวส่าสิให้เฟซบุ๊กพี่คนที่เพิ่นเฮ็ดนะคะ ไว้ให้พร้อมเนาะ เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากกินกะทักพี่เพิ่นไปได้เลยค่ะ เพิ่นขายกิโลละ 35 ยูโรเนาะค่ะเนาะ หรือว่าครึ่งโลก็ได้ หรือว่าซื้อเป็นกระปุก ซื้อหน่อยซื้อหลายก็ได้ค่ะ ถ้าซื้อเป็นกิโลก็ได้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย เอาคือว่าสิลองชิมจักคำหนึ่งพะนะ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ตะไคร้หอมหอม มะเขือ อยากมีมะเขือคืนเด้ จักคำก่อน โอ้ย ซิมคำเดียวพะนะ กุยเขามาสามปั้น โอ้ สามคำ พี่น้อง มา ให้พี่น้องเด้อนี่เด้อ กินนำกัน โอ้ย แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวสาวส่าสิตักใส่แอบไว้ได้บัดเนี่ย ตักใส่กระปุกไว้ซะแล้วบัดเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ กระปุกเฮา นั่น เห็นบ่พี่น้อง ที่จริงยัดใส่กระปุกเดียวก็สิบ่ได้อยู่บ่ฮึเนี่ยฮะ เอาสองกระปุกนี่ละ คันได้เปิดแล้วมันก็สิเสียรสชาติ นี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวข่อยเอาอันบักพริกมาโรยหน้าจักสองหน่วยก่อน เขียว แดง นั่น นั่นพี่น้อง มา มาค่ะ บัดนี้พี่น้องค่ะ นะคะ อันนี้แล้วแล้ว ตั้งไว้นี่ ค่ะ เป็นไงพี่น้อง เป็นแซ่บปะ ปิดฝาก็ได้บาดนี้เด้อ อย่าลืมนะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็สั่งพี่เพิ่นไปได้ เดี๋ยวซาซาสิเอาเฟซบุ๊กพี่เพิ่นให้ อยู่ในเยอรมันเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ ส่วนอยู่เมืองไทยเฮาก็สิหากินบ่ยากดอกเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ไปพี่น้องไป เห็นบ่ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ มาแปลงให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆค่ะ ซุมคนผู้เพิ่นผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดการเฮ็ด คันให้อยากเฮ็ดอยากแปลง แปลงบ่เป็นซั่นดอกว่า ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซาซาด้วยค่ะ มีหยังก็สิมาแบ่งปันกันอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ส่วนใดก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามกัน ทั้งที่เป็นทั้งเพจ ทั้งยูทูบ ทั้งหยังก็ซ่างค่ะ ติดตามกันโลด คอมเมนต์มาเว้ากันค่ะ มีหยังก็ถามเข้ามาได้ค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า